พระเจ้าได้เห็นภาพเกมแล้ว พระเจ้า
おい、来るぞ。
ไอ้ตัวนั้นมันมาแล้วนะ
分かってる。
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะก็เคยสู้ไปแล้วให้สู้ซ้ำอีกแล้ว
かような姿で生き続けるはいかなる修練か。おぞましいわ。
二度と会わなくて済むよう、ここで殺してやる。
剣か。剣ではない。お前の腕が上がったのだ。存分に暴れよ。
มีเสียงกูโปโป้มีคนกดติดตามนะขอบคุณมากๆ โอ้ตายตายจ้ะ อีกแล้วเหรอบรรยายอีกแล้วเหรอ แล้วก็ไม่มีแบบ จุด save จุดเซิร์ฟอะไร แล้วก็ถ้าเราข้ามไปก็ มันมันก็ดันเป็นส่วนที่มันเป็นภูมิหลังที่สำคัญอีกเป็นความรู้สึกที่ผมลำบากใจมาก เนี่ยครับผม เออถ้าเป็นแบบในป่าวิญญาณนะในในป่าหมู่บ้านป่าเนี่ยผมก็จะเข้าใจอยู่ว่าแบบ เออ ข้ามไปบ้างหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันลำบากใจเหลือเกิน นี่ก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วเนี่ยหมายถึงเวลาจริงๆเนี่ย แล้วผมต้องมานั่งแปลอะไรเนี่ย แล้วจะไปเซฟยังไงเนี่ย ทำยังไงดีท่านผู้ชม นี่ สองชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยผมแปลมาเนี่ย ชั่วโมงครึ่งเนี่ยชั่วโมงสี่สิบนาที ทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงกับชีวิตดีจุดเซฟก็ไม่มี อืม ยังไงดีเนี่ยยังไงดีเนี่ย คือไอ้ตกลงคือไอ้เฉด ที่บรรยายมาเมื่อกี้มันก็เดินจากไป ร่ำร้องเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดินจากไปเพราะมันคิดว่าเหยื่อตายแล้วไคเน่ก็พูดในใจว่าฉันฆ่ามันไม่ได้แล้วรู้สึก เหมือนรู้สึกผิดรู้สึกอะไรเงี้ย แล้วก็เลือดก็ไหลออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็เธอมองอะไรไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วสักพักหนึ่งเธอก็เริ่มตั้งสติแล้วก็เข้าใจหรือว่ารู้แล้วว่าตาของเธอเนี่ย ไม่ ใช้การไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าตาหลุดออกไปหรือยังไงไม่รู้ เธอใช้การตาซ้ายไม่ได้แล้วเฉพาะตาซ้าย เธอก็หัวเราะ นะครับ แล้วก็ ใช้ตาข้างขวาที่เหลืออยู่เนี่ยมองไปที่บ้านที่พังๆของเธอ แล้วก็เห็นเหมือนมีแขนขาดของเธอแขนที่ขาดของเธอกระเด็นอยู่อีก กระเด็นออกไปแล้วเธอก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าร่างกายเธอเละเทะ จากการสู้กับไอสัตว์ตัวนั้น จู่ๆเธอก็หลอนนะครับได้ยินเสียงของดีโม่เพื่อนในวัยเด็ก อะไรก็ไม่รู้ แบบ ไปตายซะอะไรเงี้ยเสียงของไอ้ดีโม่เพื่อนในวัยเด็กเพื่อนบูลลี่เนี่ยนะ เออแต่ปรากฏว่าก็มีอีกเสียงนึงมาเสียงของไอ้เภสัชกรที่เธอไปซื้อยาเนี่ยบอกว่าให้ อดทนไว้สิหรืออะไรต่างๆนะครับ คือสรุปคือมีเสียงหลายๆเสียงในหัวออกมาให้ ให้อยู่หรือจะให้ไปอะไรเงี้ยตีกันไปตีกันมา แล้วก็เธอก็นึกถึงรูปภาพของคุณย่าที่เธอวาดนู่นนี่ อยู่ๆก็มีพลังสีดำ มาครอบงำเธอจากขา เธอพยายามที่จะ ปัดมันออกหรืออะไรแต่ว่าแขนของเธอก็ใช้การไม่ได้ นี่คือความตายเหรอ หรือฉันเสียสติไปแล้ว เสียงปริศนาในหัวก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าไคเน่จะยอมแพ้ก็ปล่อยให้ ไอเสียงปริศนานี้ครอบงำสินะครับหรือยึดสิไคเน่ก็บอกว่ายึดอะไร ก็ยึดร่างของไคเน่ยังไงล่ะ มอบร่างของเธอให้กับฉันซะ ฉันอยากจะยืนอยู่บนพื้น แล้วก็ได้รับแรงสัมผัส ประสาทสัมผัสทุกอย่างอีกครั้งได้รับความรู้สึกว่าสายฝนเป็นยังไงได้รับความรู้สึกว่าการแตะต้องกับสายลมเป็นยังไง มันเป็นเฉดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พอไอเฉดตัวเนี้ยมันครอบงำจนถึงไปครอบงำสมองของไคเน่เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกทรงพลังมากๆทรงพลังที่สุด ในชีวิตเลย มันคือ ecstasy แปลว่าอะไรไม่รู้ E E C S T A S Y รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คงเป็น เรื่องราวหรือว่า ภูมิหลังว่าแบบไคเน่มัน มีพลัง ไอของเฉดได้ยังไงนะครับผม บอกเลยว่าแปลไม่ไหวแล้วนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าแปลไม่ไหวแล้ว คือผมก็พยายามที่จะ แปลเฉพาะ สิ่งที่สำคัญนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญใจความสำคัญพอเพราะแปลทั้งหมดไม่ไหวจริงๆอย่างนั้นผมก็ได้แปลอย่างค่อนข้างละเอียดในช่วงของคุณย่าไปแล้วนะครับ ไอ้เจ้าเสียงในหัวหรือว่าเฉดที่ครอบงำไคเน่เนี่ยก็บอกว่าแบบ ตัวเฉดเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งนะ และ ความแข็งแกร่งนั้นก็เป็นของไคเน่แล้วมีศัตรูหรือคนที่อยากจะฆ่าหรือเปล่าล่ะฉันสามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะ ไอ้อ้วนนั้นไหมล่ะไอ้อ้วนที่มันบูลลี่นั้นไหมล่ะหรือไอ้ตัวเฉดที่ฆ่าคุณย่าไหมล่ะไปจัดการพวกมันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นคู่หู ในหัวของเธอไปแล้ว ไอ้เฉดตัวนั้น แล้วไคเน่ก็มองไปที่ไอ้ดอกลูน่าเทียแล้วบอก บอกกับคุณย่าว่า หนูขอโทษนะหนูไม่คู่ควรที่จะ สวมไอ้ดอกลูน่าเทียนี้ต่อไปแล้วเพราะหนูเนี่ยได้กลายเป็นคนบ้าที่แท้จริงที่ถูก เฉดครอบงำจริงๆแล้ว และก็น่าจะไม่สามารถ แก้ไขอะไรได้อีกแล้วด้วย เธอก็จับดอกไม้เหล่านั้น กุมไว้ที่หน้าอก แล้วก็ นั่งร้องไห้อยู่กับพื้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปและก็จนเช้า ประชาชนชาวเมือง เริ่มที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปในวันรุ่งขึ้น แต่ไคเน่ก็ยัง นั่งร้องไห้อยู่ที่เดิม นะครับ ราวกับว่าเธอคิดว่าน้ำตาจะสามารถ นำพา ฝันร้ายออกจากโลกที่บิดเบี้ยวนี้ไปได้ จงมีชีวิตอยู่ต่อไปสิ มีชีวิตอยู่ต่อไปสิ
おばあちゃん。
คุณย่า ไคเน่
戻ってきてください。
ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ
お前たち。
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการแปลนะ เพราะผมแปลไปแล้วตอนในเรื่องหลัก ตอนตอนจบรอบแรกนะครับ
エミール、私を呼んでくれていたのはお前だな。
僕のことわかるんですか？
エミールはエミールだ。私は間違えない。
カイネさん、ありがとう。
おかえり、カイネ。
ずいぶん立派になったな。どのくらい眠っていたんだ、私は。
ごねんだよ。
そうか、よ。
探してるが。
あの、
そ、
おば。
そ。
長く石化されていたカイネの目覚め。
ไคเน่ตื่นจากการหลับไหลกลายเป็นหิน
エミールの見せた優しさ。
อีมิลมีความอ่อนโยนใจดีไม่เสื่อมคลาย
再び出会う喜びを
การรวม
俺たちは噛みしめていた。
กลุ่มอีกครั้งครั้งนี้มันทำให้เรามีความสุขมากอีกครั้ง
デボルさんたちからその話を聞くまでは。
จนกระทั่งเดวล่ากับโปโบล่า ทำให้ทุกอย่างพังลง อ๋อ มันเก็ตตรงนี้ ตรงนี้
なぜなんだ、どうしてなんだ、
ก็ต้องจบไปก่อนถึงจะเก็ต
デボルさん、ポポルさん。
分かって、揉め事が起きて危害が及ぶのはあなたたち自身なの。
อ๋อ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 ไอ้ที่มันไล่ทั้งสองคนไปนอนข้างนอกไง
でも
ไม่ให้นอนในหมู่บ้าน
大丈夫、僕らなん
待てよ、己。
だってあなたね。
私。
じゃあ。
ซึ่งก็อย่างที่ว่าผมแปลตอนเรื่องหลักไปแล้วนะครับ
どうした？
俺。
今日。
その夜は
คืนนั้นฉันนอนแทบไม่หลับเลย
眠ることができなかった。デボルさんを
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันเกลียดคุณเดวล่า
初めて憎くポポルさんを
และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันสงสัยในคุณโปปูล่า
冷たい人だと。だが、
มันเป็นความรู้สึก
そんな俺の感情には意味がない。
ที่ไม่มีประโยชน์
彼女たちは村を第一に考えた。
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำเพื่อหมู่บ้าน
ああ言うしかなかったんだけど。村人たちを魔物の恐怖から守ろうとして言ったことだ。
เพื่อปกป้อง จากความโหดร้ายของพวกเฉด
デボルさんとポポルさんの罪を責めるなんてできない。
เราจะไปโทษคุณเดวรากับโปโปราได้ยังไงกันนะ
カイネたちの立場を知ろうともしなかった。
ถ้าเป็นอย่างนั้นสุดท้ายแล้วฉันก็เลวร้ายไม่แพ้กัน
俺も同罪なんだから。
เพราะว่าฉันก็ไม่เคยคิดถึงไคเน่กับอีนิวเลย
カイネとエミールに謝って、いや、謝ったって。
อยากจะไปขอโทษกับทั้งสองคนนั้นจัง แต่ว่าทำไปแล้วจะได้อะไรกัน กับไคเน่กับอีมิวนะ
この声は。
เอ๊ะ นั่นมัน
カイネさんとまたお話ができて、僕嬉しいです。
ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้งนะไคเน่
そうか。
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน
カイネさんを助けるために、僕、頑張ったんですよ。
หนูพยายามทำทุกอย่างที่ที่จะช่วยคุณนะ
一生懸命磨いてみたり、お湯をかけてみたり。
คือ คือพอเธอเป็นหินมาห้าปีเนี่ย หลายๆช่วงเวลาก็คืออีมิลก็เอาคอยเอาผ้ามาถูมาเช็ดนะครับ ให้แบบ เป็นหินก็จริงแต่ว่าให้เป็นหินที่เงางามสวยงามอยู่เสมอ นะครับ เอาน้ำอุ่นมาล้าง
お湯をかけたのか。
เอาน้ำมาล้างด้วยเหรอ
でも全然ダメで。
ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย นอกจากทำให้คุณ ดูใหม่ขึ้นมา ดูสวยขึ้นมาอะไร
石化を解いてくれてありがとう、
ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
エミ。
ちょっとだけ姿が変わっちゃいましたけど。
คืออีเมลก็น่าจะหมายถึงว่า นึกว่าจะทำให้เธอหายเป็นหินได้หรือเปล่า เอาผ้ามาเช็ด เอาน้ำอุ่นมามาราดอะไรอย่างเงี้ย
辛い思いをさせてしまう。
で、でも、この姿もこうしてカイネさんを見ながらお話できるようになりましたし。
อีมิลก็บอกว่ารูปร่างหน้าตาใหม่ของเขาเนี่ยก็ ไม่เป็นไรดูไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ ยังมองเห็นน่ะ สามารถมองหน้าซึ่งกันและกันได้เพราะว่าถ้าเป็น รูปร่างเก่าของอีมิลเนี่ยมองใครคนนั้นก็จะกลายเป็นหินใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้คือมองได้แล้วมองหน้าได้แล้วเป็นปกติแล้ว
カイネさんのこと
งั้นลองเล่าเรื่องส่วนตัวมา
聞かせてくれま。
私の話は
ให้หน่อยได้ไหม ใครเนี่ยก็บอกว่าเรื่องส่วนตัวมันไม่น่าฟังหรอก
つまらないぞ。
カイネさんの
ของเธอไม่น่าฟังหรอก
もっと知りたいんです。
ขอร้องล่ะหนูอยากรู้จริงๆ
わかっ私に魔物がつく前、子供の頃の話だ。
ใครเนี่ยก็เลยจะเล่าให้ฟังก็ได้เป็นเรื่องราวตอนเด็กๆก่อนที่จะ โดนเฉดครอบงำ
私は少し変わった体をしているせいで、
ร่างกายของเธอเนี่ยมันผิดแปลกกว่าชาวบ้าน
村では厄介者として扱われていた。
คนชาวบ้านก็เลย รู้แล้วก็ กล่าวหาว่าเธอเป็นไอ้คนบ้า
でもただ一人、
เป็นคนนอกอะไร
おばあちゃんだけが私を受け入れてくれたんだ。
แต่มี คนคนหนึ่งคุณย่าของฉันที่ยอมรับฉัน
どんなに辛いことがあっても、おばあちゃんがいてくれるだけで、私は生きようと思う。
แล้วก็เป็นคนที่ ดึงเธอขึ้นมานู่นนี่นั่น
カイネさんにとって。
ああ。
เป็นคนที่พิเศษจริงๆเลยนะใช่แล้ว
そうだ、カイネさんの石化を治す魔物尽きることは、
งั้นผมนึกอะไรออกเออนั้นหนูนึกอะไรออกแล้ว
僕の体を治す方法も見つけましょう。
ในเมื่อเราหาวิธีที่จะรักษาจากการเป็นหินได้แล้วเรามาหาวิธีที่จะรักษาจากการถูกเฉดครอบงำไหม
みんなで探せば
เราน่าจะทำได้นะถ้าเราร่วมมือกันน่ะ
きっと簡単ですよ。僕たちなら
มันน่าจะง่ายด้วยซ้ำมันอาจจะง่ายมากก็ได้ใครจะไปรู้
できると思います。
お湯をかけるよりは難しいと思うがな。
งั้นขอเดาว่าจะเริ่มด้วยการลองเอาน้ำร้อนราดใช่ไหม
もう、そのこと忘れてください。
นี่ ลืมไปก็ได้นะในสิ่งที่ผมเคยที่หนูเคยบอกเนี่ย จุด save ใช่ไหมให้ save แล้วใช่ไหม ให้ save แล้วใช่ไหม เยี่ยเราเดินได้แล้วยัง
眠れたのか。
ああ。
目が赤いな。あま、
ポポルさん。
わかった。
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหในที่สุด
なんだ、
これは
母親の。
เป็นไดอารี่ของแม่
ああ、国門。
すまん。
いや、いいんだ。これは唯一残った母さんの形見なんだよ。
เขาจำหน้าแม่เขาแทบไม่ค่อยได้นี่คือสิ่งเดียวที่เป็น ที่เป็นของของแม่ที่เหลืออยู่
これを読むと、頭の隅にある家族の記憶が
การอ่านมันจะทำให้ฉัน
かすかに蘇るんだ。
นึกถึงช่วงเวลาที่เราเป็นครอบครัวกันได้
そうか。
อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่าน
最後の数日間の日記には、
แต่ว่าในหน้าท้ายๆเนี่ยมันดูแปลก
奇妙なメッセージが数行書かれている。
奇妙なメス。
ๆแปลกยังไง เนี่ย
それは。
ลองอ่านสิเฮ้ยเดี๋ยวสิใจเย็นๆ เฮ้ย save แล้วนี่ เฮ้ย นี่มันคือ save แล้วใช่ไหม เมื่อกี้มันขึ้น save System Data Save อะไรไม่รู้
おい、聞こえておらん。
save แล้วใช่ไหม อ้าว
おい、
นี่มันคนเป็นพ่อนี่
何をほうけているのだ、お主。
すまん。何か夢を見ていたような。
อ้าว
たまま寝るとは器用なやつだな。
มาอยู่ในความฝันซะงั้น เป็นเหมือนเป็น
行くぞ、あの扉だ。
ああ、行くか。
เป็น Easter egg คือต้องเล่าให้คนที่ไม่ทราบฟังว่า มัน คือเกมเนี่ยต้นฉบับอ่ะมันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันอเมริกาครับ เวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเหมือนที่เราเล่นมานั่นแหละก็คือเป็น เด็กหนุ่มกับหญิงสาวเป็นพี่น้องกันแล้วพยายามจะช่วยน้อง และเวอร์ชันอเมริกาเนี่ยมันเป็น พ่อที่พยายามจะช่วยลูกสาวซึ่งโมเดลที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ถ้าผมเข้าใจถูกเนี่ยมันคือโมเดลของเวอร์ชั่นฝรั่งที่ผมว่าของต้นฉบับอะนะที่มันเป็นพ่อที่ช่วยลูกสาวเนี่ย แล้วเหมือนเกมมันพยายามที่จะเอารวมสองเวอร์ชันเนี่ย มาอยู่ด้วยกัน นะครับเป็นเหมือนเป็นกิมมิคหรือว่าเป็น Easter egg อะว่าแบบ ยังมีโมเดลนี้ให้เห็นอยู่ นะครับซึ่งมาอยู่ในรูปแบบของความฝัน ในการอ่านไดอารี่แล้วก็มาอยู่ในอีกมิติหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าขอออกไปข้างนอกก่อนเพื่อไป save แล้วก็ โอกาสหน้าค่อยว่ากันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็ผมเชื่อว่าพอลุยในไดอารี่นี้เสร็จเนี่ยอาจจะได้ skin นี้ไปเปลี่ยน แล้วก็ใช้ในเรื่องหลักปกตินะครับ
どうした？
何か。
ああ。
ไปแล้วออกไป save กันก่อน ในที่สุด อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่ เบลอเบลอเบลอแล้ว อ้าว เกมมันมีแค่สามช่องให้ save เหรอ เวรกรรมกรรมเวร